สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เกี่ยวกับโลกการเงินดิจิตอลทั้งเรื่อง Bitcoin เนี่ยเอ่อว่ามันจะช่วยการเงินเฟ้อได้จริงไหม แล้วก็เรื่อง DeFi ที่กำลังโตมาก
ครับ ระบบการเงินแบบกระจายศูนย์นี่ก็น่าจับตา
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องดูเรื่องเศรษฐกิจมหภาคโดยรวมด้วยว่ามันส่งผลกระทบยังไงกันบ้าง คือข้อมูลที่เราเอามาคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยค่ะ มีทั้งบทวิเคราะห์ ข่าวแล้วก็งานวิจัยด้วย
ครับผม
เป้าหมายก็คืออยากจะกลั่นกรองเรื่องที่ดูซับซ้อนพวกนี้ให้มันเข้าใจง่ายขึ้นว่า เอ๊ะมันเกี่ยวกันยังไง มีความหมายอะไรซ่อนอยู่คำถามสำคัญสำคัญเลยที่เราอยากหาคำตอบวันนี้ก็คือ Bitcoin เนี่ยสรุปแล้วมันเป็นสินทรัพย์ป้องกันเงินเฟ้อได้จริงหรือเปล่าคะ
อืม อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลยครับ
แล้ว DeFi นี่ล่ะคะ มันจะมาเปลี่ยนโลกการเงินที่เราคุ้นเคยไปได้ขนาดไหน
ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ประเด็นแรกเลยที่คุยกันเยอะมาก Bitcoin กับเรื่องเงินเฟ้อ ที่เขาชอบพูดกันว่า เพราะมันมีจำกัดไงคะ แค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ ไม่เหมือนเงินบาท เงินดอลลาร์ที่พิมพ์เพิ่มได้เรื่อยๆ
ครับ
ก็เลยเหมือนเป็นทองคำดิจิตอลอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แนวคิดตั้งต้นมันประมาณนั้นเลย แต่พอมาดูจริงๆเอ่อมันมีรายละเอียดเยอะกว่านั้นครับ อย่างในบางประเทศที่เงินเฟ้อสูงมากๆนะครับ อย่างอาร์เจนตินา ตุรกีเนี่ย
ค่ะ
ดูเหมือน Bitcoin มันจะทำหน้าที่รักษามูลค่าได้ค่อนข้างดีนะ มีข้อมูลว่าคนอาร์เจนตินาเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย มองว่าคริปโตช่วยเรื่องอิสรภาพทางการเงิน
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ หรืออย่างค่าเงินลิราตุรกีที่อ่อนไปเยอะมาก เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใน ห้า ปี คนก็เลยหันไปสนใจ Bitcoin กันมากขึ้น
อ๋อค่ะ แสดงว่ามันก็ขึ้นกับสถานการณ์ของแต่ละที่ด้วยใช่ไหมคะ แล้วในประเทศพัฒนาแล้วล่ะคะ อย่างอเมริกายุโรปเป็นไงบ้าง
ในประเทศพัฒนาแล้วเอ่อภาพมันอาจจะยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ คือ Bitcoin มันยังผันผวนสูงมาก
ค่ะ ผันผวนนี่คือขึ้นลงแรง
ใช่ครับ แล้วหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันวิ่งตามพวกหุ้นเทคโนโลยีมากกว่าด้วยซ้ำซึ่งเป็นสินทรัพย์เสี่ยงนะ ไม่ค่อยวิ่งตามทองคำเท่าไหร่
อ้าวเหรอคะ
ครับ ตัวอย่างชัด ๆ ก็ปี สองพันยี่สิบสอง ตอนนั้นเงินเฟ้อสหรัฐสูงมาก แต่ Bitcoin กลับร่วงไป หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
โหแรงมาก
ครับ ขณะที่ทองคำค่อนข้างนิ่ง ๆ แล้วก็มีงานวิจัยในวารสาร Journal of Economics and Business เขาชี้ได้ว่า พอพวกสถาบันการเงินเข้ามาลงทุนเยอะขึ้นเนี่ย คุณสมบัติการเงินเฟ้อของมันก็อาจจะลดลงไปอีก
น่าคิดเลยค่ะ ที่ว่าวิ่งตามหุ้นเทค เพราะมันเหมือนไปขัดกับแนวคิดสินทรัพย์ปลอดภัยที่เราเคยเข้าใจกัน
ใช่ครับ มันเลยซับซ้อน
แล้วเรื่อง DeFi ล่ะคะ ที่เมื่อกี้เราเกริ่นกันไว้ มันต่างจากระบบการเงินเดิมๆที่เราใช้ธนาคารใช้โบรกเกอร์ยังไงบ้างคะ
อ้อ DeFi หรือ Decentralized Finance เนี่ยนะครับ มันต่างจากระบบเดิมหรือที่เขาเรียก TradFi Traditional Finance เยอะเลย หลักๆ คือมันใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนกับสิ่งที่เรียกว่าสัญญาอัจฉริยะหรือ Smart Contract
Smart contracts.
ครับ มันคือโค้ดคอมพิวเตอร์ที่ทำงานได้เองอัตโนมัติตามเงื่อนไขที่ตั้งไว้ พวกนี้มันช่วยตัดตัวกลางอย่างธนาคารหรือโบรกเกอร์ออกไปได้
อ๋อค่ะ
ทำให้คนทั่วไปเข้าถึงบริการการเงินได้ง่ายขึ้นเยอะ แค่มีอินเทอร์เน็ตก็ใช้ได้ แล้วมันก็โปร่งใสกว่าด้วย เพราะทุกอย่างบันทึกบนบล็อกเชน ใครๆก็ตรวจสอบได้
ฟังดูดีจังเลยค่ะ
ครับ แล้วนวัตกรรมมันเกิดเร็วมาก พวกแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนเหรียญกันเอง DEX หรือพวกให้กู้ยืม หรือทำ yield farming อะไรพวกนี้เกิดขึ้นใหม่ๆตลอด
แต่ก็น่าจะมีข้อควรระวังด้วยหรือเปล่าคะ
แน่นอนครับ ความใหม่มันก็มาพร้อมความเสี่ยง เรื่องความปลอดภัยของโค้ด Smart Contract เองเนี่ย ก็เคยมีปัญหาช่องโหว่ แล้วก็เรื่องกฎระเบียบที่ยังแบบว่ายังไม่ชัดเจนในหลาย ๆ ที่ บวกกับความผันผวนของตลาดที่สูงมาก ๆ อยู่แล้ว
ค่ะ
ส่วน TradFi หรือระบบเดิม แม้จะดูช้ากว่า ปรับตัวยากกว่าเข้าถึงยากสำหรับบางกลุ่ม แต่เรื่องความมั่นคงกับกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค อันนี้เขาก็มีมานานกว่า
อืม เหมือนเป็นทางเลือกระหว่างโอกาสกับความเร็วใน DeFi กับความมั่นคงในระบบเดิมๆเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แต่ละคนก็ต้องไปชั่งน้ำหนักความเสี่ยงที่ตัวเองรับไหว
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้ขอขยับมาดูภาพใหญ่ขึ้นอีกนิดนะคะ เรื่องเศรษฐกิจมหภาค โดยเฉพาะเรื่องปริมาณเงิน เอ็ม ทู ที่เห็นเขาพูดถึงกันเยอะๆช่วงเนี้ย มันส่งผลกับเรื่อง Bitcoin หรือ DeFi ยังไงบ้างคะ
ครับ เอ็ม ทู เนี่ยมันคือภาพรวมปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจนะครับ ทั้งเงินสด เงินฝากต่างๆ ล่าสุดในสหรัฐนี่ตัวเลขพุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยเอ่อประมาณ ยี่สิบสองจุดศูนย์สาม ล้านล้านดอลลาร์ เมื่อเดือนพฤษภาคมปีนี้
โหเยอะมาก
ครับ การที่เงินในระบบมันเยอะขึ้นมากๆ เนี่ย มันก็อาจจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจได้ แต่ในอีกทางหนึ่งก็เสี่ยงทำให้เกิดเงินเฟ้อตามมาได้เหมือนกัน
อ๋อ เงินเยอะของแพงขึ้น
ครับ ซึ่งปกติมันจะใช้เวลาหน่อยประมาณ สิบสองถึงสิบแปด เดือน กว่าจะเห็นผลชัดๆ แล้วเงินส่วนเกินพวกนี้แหละครับ ก็มีแนวโน้มจะไหลเข้าไปหาสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆ เพื่อหาผลตอบแทน
ซึ่งก็รวมถึง Bitcoin ด้วย
ใช่ครับ ก็เป็นไปได้สูงที่เงินส่วนหนึ่งจะไหลเข้า Bitcoin ด้วย แต่ก็มีข้อสังเกตเหมือนกันนะครับ อย่างที่มีคนคุยกันใน Reddit ว่าการไปดูกราฟ เอ็ม ทู ทั่วโลกเทียบกับราคา Bitcoin แบบสั้นๆ เนี่ย อาจจะยังสรุปอะไรได้มาก
ทำไมล่ะคะ
เพราะข้อมูล เอ็ม ทู มันไม่ได้อัปเดตเร็วรายวันเหมือนราคา Bitcoin นะครับ แล้วการปรับค่าด้วยอัตราแลกเปลี่ยน บางทีมันสะท้อนค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งหรืออ่อน มากกว่าจะสะท้อนปริมาณเงินจริง ๆ ทั่วโลก
อ๋อ อ ค่ะ
ถ้าทำมองในระยะยาวจริง ๆ ปริมาณสภาพคล่องหรือเงินในระบบโดยรวมเนี่ย ก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ ต่อราคา Bitcoin อยู่ดีครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าไม่ใช่แค่ เอ็ม ทู อย่างเดียวที่ต้องดู ยังมีปัจจัยอื่น ๆ อีกเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ปัจจัยมหภาคอื่น ๆ ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย ไม่ว่าจะเป็นภาวะเศรษฐกิจโดยรวมว่ากำลังโตหรือกำลังถดถอย
ค่ะ
ความเชื่อมั่นของนักลงทุนณเวลานั้น ๆ ว่ากล้าเสี่ยงไหม risk on risk off หรือแม้แต่ค่าเงินท้องถิ่น อย่างที่เราเห็นในตุรกีหรือไนจีเรีย พอค่าเงินตัวเองอ่อนมาก ๆ คนก็หนีไปหา Bitcoin
โอ้ เป็นทางเลือก
ครับ แล้วก็เรื่องกฎระเบียบของภาครัฐในแต่ละประเทศ อันนี้ก็กระทบแรง หรือแม้กระทั่งเรื่องทรัพยากรที่ต้องใช้ขุด Bitcoin อย่างพลังงาน หรือพวกชิปคอมพิวเตอร์ ก็มีผลหมดเลยครับ
โห ฟังดูแล้วโลกการเงินนี่มันกำลังเปลี่ยนแปลงแบบพลิกโฉมจริง ๆ นะคะ
ครับผม
เราเห็นทั้งธนาคารใหญ่ ๆ อย่าง เจ พี Morgan หรือ Santander ก็เริ่มเอาบล็อกเชนมาใช้ในระบบของตัวเองแล้ว
ใช่ครับ เขาก็ปรับตัวกัน
แล้วก็มีพวก stable coins ที่พยายามตรึงมูลค่าไว้กับเงินจริง หรือแม้แต่สกุลเงินดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารกลางเอง ซี บี ดี ซี ที่หลาย ๆ ประเทศกำลังศึกษาอยู่
ถูกต้องครับ การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นหลายทิศทางมาก
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงต่อไปดีคะ
อืม อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ผมว่ามันทิ้งประเด็นสำคัญให้เราคิดต่อนะครับ ว่าไอ้นิยามของคำว่าสินทรัพย์ปลอดภัย หรือเครื่องมือป้องกันเงินเฟ้อที่เราเคยเข้าใจกันมาเนี่ย เออในอนาคตมันอาจจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า รูปแบบมันอาจจะไม่เหมือนเดิม
ค่ะ ก็น่าคิดนะคะ
แล้วการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี้ยมันจะส่งผลต่อวิธีที่เราวางแผนการเงินส่วนตัวกันยังไง เราควรจะปรับตัวปรับกลยุทธ์ของเราให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงนี้ยังไงบ้าง
อืม เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันยาวๆ แล้วก็ต้องกลับไปคิดต่อกันเองด้วยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ น่าติดตามมากครับ